ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่บ้านซึกบึกนะครับตำบลทุ่งทองอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เป็นการจัดส่งคราดติดรถไถนะครับ ตัวนี้เป็นคูโบต้า L3408 นะครับโครงผานตัวนี้นะครับจะเป็นโครงผานของ ตัวนะครับ32แรงนะครับ ก็คุณพ่อได้รถ มือสองมานะครับ คุณพ่อก็ตอนแรกผมสอบถามโครงผานคุณพ่อก็มองไม่เห็นนะครับ ผมก็ยังมองไม่เห็นเลยนะครับ เราต้องมาวัดระยะโครงผานเราถึงจะรู้นะครับว่า ใบผานมัน22นิ้วนะครับ แล้วก็โครงผานเนี่ยมันเป็นตัว32แรงนะครับ32แรงก็ขาเนี่ยมันอยู่ในระดับ22นิ้วอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นตัว32แรงโครงผานมันจะสั้นนะครับ ก็สั้นกว่าตัวรถอีกเห็นไหมครับนี่ นะครับฝั่งนี้ก็ยังไม่ถึงยังไม่ประมาณกลางล้อพอดีนะครับ ปกติตัว34แรงนะครับ โครงผานเขาจะยาวออกมาถึงประมาณนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ ก็ดีนะครับ ก็ข้อดีก็ติดผานเล็กก็ดีมันไม่โหลดรถนะครับทำงานก็ง่ายนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งเรานะครับ นี่ครับ วิธีการติดตั้งสำหรับตัวนี้เนี่ย เป็นผานรุ่นเก่านะครับนี่ด้านล่างจะไม่มีสันกระดูกเห็นไหมครับนี่ ไม่มีสันกระดูกทั้งแถบเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆ ก็จะมีสันกระดูกยาวทั้งแถบนะครับ ถ้าไม่มีสันกระดูกนะครับ ในส่วนของประกับล็อกเนี่ยผมทำมาเห็นไหมครับนี่ ตัวด้านล่างที่ผมเชื่อมเหล็กมา2ตัวเนี่ยก็คือให้ประกบกับตัวสันกระดูกนะครับ ถ้าไม่มีสันกระดูกเราก็เอาอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นหน้าเรียบๆขึ้นด้านบนนะครับ ก็ขันน็อตล็อกได้เลยนะครับนี่ การตั้งระยะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้โครงผานเขาจะสั้นนะครับ แต่ว่าระดับขาเนี่ยเป็นใบ22นิ้วอยู่แล้วนะครับ ขาของเราออกแบบมาก็เป็น22นิ้วนะครับ ในการทำงานนะครับ ก็จะสามารถปรับระดับนี่ครับ ใช้ไปเรื่อยๆผ่านใบ22นิ้วนะครับ มันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับ แล้วพอใบผานเล็กลงนะครับ โครงผานมันก็จะต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เราก็สามารถที่จะปรับระดับเห็นไหมครับนี่4รูที่เราทำมาให้นะครับ ซ้ายขวาก็สามารถปรับได้ว่าจะให้ฟันมันตั้งหรือฟันมันนอนก็ได้นะครับ เราก็สลับรูน็อตเบอร์19นะครับ2ตัวนะครับ รูซ้ายอยู่ฝั่งไหนรูขวาก็ต้องอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับ เดี๋ยวให้ทีมงานมายกลงนะครับว่า ตอนที่เราใช้งานนะครับ เราจะทำยังไงนะครับนี่ ตัวนี้เราไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นนะครับ นี่ถ้าเราจะใช้งานเราก็พับลงแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ การกดของคาดนะครับ ที่ฟันเอียงๆตามองศาของรถเนี่ยก็คือ มันจะตบด้านหลังก้อนไถนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าถามผมนะครับ ว่าเอ๊ะทำไม ของช่างทำไมฟันเอียงๆนะครับ ฟันทำไมนอนกับพื้นทำไมไม่เอาอีกฝั่งนึงนะครับ ลงหาพื้นเนาะก็คืออย่างนี้ครับ ถ้าเรานะครับทำฟันตั้งเลยนะครับ ดูจากลักษณะการทำงานของรถเนี่ย เวลารถไถวิ่งไปเนาะ วิ่งไปก้อนดินมันจะสาดไปด้านหน้านะครับพอก้อนดินสาดไปด้านหน้าแล้วก้อนดินมันจะเอียงนะครับ องศาของดินครับ มันจะเอียงไปด้านหน้าเนาะ ก็ถ้าคนใช้รถมานานๆก็จะรู้นะครับก้อนดินมันจะเอียงไปด้านหน้าพอเราไปฟันทำฟันตรงเนาะนี่ ดูองศานะครับดินที่สาดไปถ้าเราทำฟันตรงเนี่ย ฟันตรงเลยนะครับดินที่สาดออกไปแล้วรถวิ่งออกไปเนี่ยมันจะทำให้ ฟันของคาดเนี่ยพลิกดินกลับมาคืนนะครับ ก็เหมือนว่าเราไถไปแหละแต่ว่าคาดเนี่ยมันจะตีดินกลับมาคืนให้หญ้ามันตั้งเหมือนเดิม เนาะก็ประมาณนี้แต่ถ้าตัวนี้ก็คือเห็นไหมครับนี่ องศามันจะออกไปตามรถเลยนะครับ มันจะเอียงออกไปตามรถเลยนะครับนี่ถ้าดินมันสาดไปด้านหน้านะครับตัวด้านหลังเนี่ยมันจะตบหลังก้อนไถแล้วก็ปล่อยดินออก ตามฟันของคาดที่งอขึ้นนะครับมันจะพรวนดินไปในตัวเลยนะครับก็ตัวนี้ก็ ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยตามที่เราทดสอบมาค่อนข้างเยอะนะครับปีนี้ก็จำหน่ายไปแล้วประมาณ400กว่าท่านแล้วขอบคุณพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับแล้วก็การ งอฟันเนี่ยครับ ก็จะช่วยทำให้ขาสองขาเนี่ยครับทำงานเบาขึ้นนะครับไม่รับแรงโหลดนะครับเวลาเรายกผานไถขึ้นเนี่ยเห็นได้ว่าฟันของคาดมันจะนอนก่อนพอฟันมันนอนปุ๊บเนี่ยการทำงานของขาเนี่ยครับนี่ครับมันสามารถที่จะยกขึ้นได้เองนะครับเห็นไหมครับนี่ ครับองศาที่มันออกมาเนี่ย มันจะทำให้ขาสองขาเนี่ยใช้งานได้ยาวนานขึ้นนะครับส่วนมากคาดที่พังนะครับบ่อยที่สุดก็คือขานี่แหละครับพังก่อนเพื่อนเลยนะครับตัวนี้ก็ใช้งานไปยาวๆเลยนะครับในส่วนสปริงเนี่ยก็จะใช้อายุการใช้งานก็อยู่ประมาณ 3-4 ปีนะครับในการเปลี่ยนแล้วก็ เกียร์น็อตตัวนี้ออกเกียร์แหวนตัวนี้ออกนะครับก็ดึงสปริงออกมาได้เลยนะครับแล้วก็สปริงก็หาซื้อได้ตามร้านอะไหล่ทั่วไปหรือไม่มีก็ติดต่อมาหาผมก็ได้นะครับเบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวผมส่งมาให้นะครับก็เปลี่ยนง่ายๆ service ง่ายๆนะครับเดี๋ยวทีมงานพับขึ้นนะครับ นี่ พอเราไม่ใช้งานเราก็พับขึ้นแบบนี้ครับ สปริงมันก็จะเป็นตัวดึงนะครับในส่วนของคาดอยู่แล้วนะครับเราไม่ต้องล็อกนะครับนี่ครับ นี่ครับไถไปได้เลยนะครับก็อยู่ประมาณนี้ใครสนใจอยากจะได้ก็โทรสอบถามผมได้นะครับเบอร์โทร 088-747-8136 นะครับหรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับ add ไลน์ก็เป็นเบอร์นี้ครับนี่ เนาะใครจะดูรีวิวการใช้งานก็เข้าไปดูในช่องผมได้เลยนะครับก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ